มูลนิธิกาญจนบารมี ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เพื่อรณรงค์ให้สตรีที่อยู่ห่างไกลและด้อยโอกาสที่มีปัจจัยเสี่ยงให้ได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกด้วยการเอ็กซเรย์เต้านมออกให้บริการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายรวม 19 วันนายวัชรพงษ์คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีหน่วยงานร่วมจัดกิจกรรมได้แก่ อำเภอพาน ป่าแดด แม่สวย และเวียงป่าเป้า มีผู้รับบริการจำนวน 469 ราย พบความผิดปกติที่ต้องได้รับการเมมโมแกรมและอัลตราซาวด์จำนวน 267 ราย ส่งต่อเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาจำนวน 18 รายผลการดำเนินงานในวันที่ 20-24 พฤศจิกายน 2566 ณ อาคารเทิดพระเกียรติ 90 ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ อำเภอเมืองเชียงราย นายวัชรพงษ์คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีหน่วยงานร่วมจัดกิจกรรมได้แก่ อำเภอเมืองเชียงราย แม่ลาว เวียงชัย และเวียงเชียงรุ้ง มีผู้รับบริการจำนวน 681 ราย พบความผิดปกติที่ต้องได้รับการเมมโมแกรมและอัลตราซาวด์จำนวน 291 ราย ส่งต่อเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาจำนวน 27 ราย ผลการดำเนินงานในวันที่ 27-30 พฤศจิกายน และ 1 ธันวาคม 2566 ณ สนามกีฬากลางอำเภอแม่สาย นายณรงค์ลือชา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีหน่วยงานร่วมจัดกิจกรรมได้แก่ อำเภอแม่สาย เชียงแสน แม่จัน แม่ฟ้าหลวง และดอยหลวง มีผู้รับบริการจำนวน 537 ราย พบความผิดปกติที่ต้องได้รับการเมมโมแกรมและอัลตราซาวด์จำนวน 257 ราย ส่งต่อเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาต่อจำนวน 16 ราย ผลการดำเนินงานในวันที่ 4-8 ธันวาคม 2566 ณ ที่ว่าการอำเภอเทิง นายณรงค์ลือชา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีหน่วยงานร่วมจัดกิจกรรมได้แก่ อำเภอเทิง เชียงของ ขุนตาล เวียงแก่น และพญาเม็งราย มีผู้รับบริการจำนวน 408 ราย พบความผิดปกติที่ต้องได้รับการเมมโมแกรมและอัลตราซาวด์จำนวน 114 ราย ส่งต่อเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาต่อจำนวน 13 ราย ในจำนวนนี้มีชายที่พบก้อนที่เต้านม เต้านมขยายใหญ่ขึ้น มารับการตรวจวินิจฉัยจำนวน 2 ราย ผลปกติ และผู้ต้องขังหญิงที่ได้รับการคัดกรองโดยเจ้าหน้าที่ในเรือนจำพบก้อนผิดปกติ ซึ่งได้มารับบริการในครั้งนี้ด้วย สรุปผลการดำเนินงานของจังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ถึง 8 ธันวาคม 2566 ผู้รับบริการจำนวน 2,095 ราย ผลปกติ 921 ราย คิดเป็นร้อยละ 43.96 ผลเสี่ยงสูง 1,174 ราย คิดเป็นร้อยละ 56.03 ผลเสี่ยงสูงที่ต้องได้รับการแมมโมแกรมและอุลตราซาวด์จำนวน 1,019 ราย คิดเป็นร้อยละ 86.79 ส่งต่อเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาต่อจำนวน 74 ราย คิดเป็นร้อยละ 7.26 โดยผู้ที่ได้รับการคัดกรองแล้วพบความผิดปกติ หรือมีความเสี่ยงสูง จะได้รับการตรวจวินิจฉัย ส่งต่อ ติดตาม วินิจฉัยและรักษาอย่างเป็นระบบ ตามนโยบายมะเร็งครบวงจร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณครับ